สวัสดีครับ อยู่ผมนรนเองนะครับ วันนี้ก็อยู่ในช่วงพาดูงูตะมุตะมิอีกแล้ว <laughs> ก็ช่วงนี้ช่องเรานี่ก็จะได้ดูงูกันเยอะนิดนึง แต่ว่าคราวนี้จะต่างออกไปเราจะไม่มารีวิวพวกตัวอันตรายอย่างงูเขียวหางไหม้แล้วนะ คราวนี้จะเป็นงูที่ นิ่งนะ เป็นงูที่นิ่ง กินปลา เป็นงูน้ำ แล้วก็ เรียกว่าเหมาะสำหรับมือใหม่มากๆเลยในการที่คิดจะเลี้ยงงูไทยนะ เดี๋ยวเราจะพามาดูกันเลย นี่ หาไม่เจอ อันนี้จะเป็นน้องงูหัวกะโหลกนะครับ เดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูนะ ซึ่งก็งูหัวกะโหลกที่ผมจะเอามาดูในวันนี้เนี่ย มีอยู่2ไซส์ด้วยกัน ก็มีไซส์กลางตัวหนึ่งแล้วก็ไซส์ที่ผมเลี้ยงไว้ตัวนี้ครับ ตัวน้อยๆเนี่ย แล้วก็สายพันธุ์ต่างกันด้วย โอเค นี่ งูหัวกะโหลกหรือว่างูเหลือมอ้อเนี่ยครับ เป็นงูที่อาศัยอยู่ในน้ำเป็นหลักเลยนะ ก็จะขึ้นมาบนบกนานๆที แล้วก็เป็นงูพิษอ่อน เป็นงูพิษเขี้ยวหลังนะครับ แล้วก็พิษอ่อนด้วย ซึ่งก็ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์เลย เป็นแค่เฉพาะกับพวกปลาที่เขากินแค่นั้นเอง เพื่อให้มันชาๆ มันจะได้กลืนลงไปง่ายๆ อะไรงั้นนะครับ คนโดนกัดนี่แค่ประมาณคันๆเอง นะ แล้วก็จะเป็นงูที่ เนี่ย อย่างเงี้ย คือมัน นิ่งพอสมควรเลย นิ่งมาก นะครับ เป็นงูที่เหมาะกับมือใหม่มาก ถ้าเกิด จะลองเลี้ยงงูไทยนะ ไอ้พวกนี้ เนี่ย เหมือนบอลไพทอนเลย <laughs> เหมือนพวกบอลพวกคอนเลยเนี่ย โลกเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ3สีนะ ถ้าที่ผมรู้จักก็จะมีของภาคใต้จะเป็นงูหัวกะโหลกแดง ก็ ตัวมันจะออกแดงๆนิดนึงกับอันนี้งูหัวกะโหลกดำ เป็นเนี่ยเห็นปะ งูหัวกะโหลกดำท้องมันจะดำอย่างนี้ แล้วก็ลายป้องตรงนี้จะเป็นสีขาวนะครับ ป้องๆอย่างนี้ ซึ่งคล้ายพวกป้องชนวนเลยมันก็ทับสมิงคาอยู่เหมือนกัน และที่เขาเรียกงูหัวกะโหลกเนี่ย เพราะว่า นี่เห็นปะ หัวมันจะเหมือนหัวกะโหลก ซึ่งไม่รู้ไปเหมือนได้ยังไง และลืมอีกชนิดหนึ่ง งูหัวกะโหลกธรรมดา ก็ เป็นไซส์ที่อยู่ในกล่องนี้ ที่ผมบังเอิญจับมาได้ ก็แค่ขับมอเตอร์ไซค์ไปเจอแล้วก็จับมาแค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวเราพาไปดูไซส์ตัวใหญ่ๆกันเลยดีกว่านะครับ ว่า น้องจะหน้าตาไง เอาไอ้นี่เก็บไปก่อน แล้วก็วิธีการเลี้ยงนะครับ อึ๊บ เนี่ยจะเลี้ยงประมาณนี้เลยนะ ไซส์เล็กๆเนี่ย ก็ ใส่กล่องแล้วก็ใส่น้ำลงไป ให้ปลาเขากินเนี่ย อย่างเงี้ยก็อยู่ได้แล้ว แต่ <laughs> อันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำ น้ำขุ่นมากเลย โอเค เราจะมาดูเจ้างูหัวกะโหลกตัวใหญ่ตัวนี้กันนะครับ ให้ดูก่อน นี่ อันนี้ก็ถือว่าใหญ่นะ แต่ว่าเป็นแค่ไซส์กลางเอง ไซส์กลาง อันนี้เป็นงูจากธรรมชาตินะครับ ที่ผมจับมาอย่างที่ผมบอกแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะลองใช้ตะขอในการเกี่ยวน้องขึ้นมา ใจเย็นไอ้หนู ฉันแค่จะจับนายมารีวิวแค่นั้นเอง โอ้ ว้าว โหดูนี่ครับ อันนี้จะเป็นงูหัวกะโหลกธรรมดานั่นเองนะครับ ไซส์ประมาณไซส์กลาง โอ้ อันนี้เป็นผมย้ำก่อนนะ อันนี้เป็นงูจากธรรมชาติที่ผมจับมาได้ เลยนะครับ ก็เนี่ยเห็นปะ งูที่มันไม่ขดคอฉกเรา ดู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 โห มันยังโตได้กว่านี้อีกหน่อยนึงนะครับ หรือว่าเยอะกว่านี้ นั่นแหละ ก็ ตอนผมจับมาได้นี่ตอนนั้นนะ ขับมอเตอร์ไซค์อยู่แล้วก็แบบ เห็นมัน เอ๊ะ มันเลื้อยอยู่ตรงกลางถนนนะ กลัวรถเหยียบนะ ไม่ใช่อะไร ไม่ได้คิดอยากได้เลย แล้วก็ เอาตะขอเนี่ยไป จับหัวแล้วก็จับคอมันมา แถวนั้นมีหมาก็เลยยังทำการใส่ถุงไม่ได้ก็เลยต้องขับไปอีกสักพักหนึ่งก่อนหาจุดที่ปลอดภัยแล้วก็น้องเข้าถุงนะ ซึ่งก็สงสารน้องเหมือนกันนะที่ต้องมาเจอคนอย่างนี้ จะปล่อยไหมก็ ไม่ เดี๋ยวผมจะเอาไปแลกกับงูกระปะแล้วกันนะ เรา เนี่ยครับ อันนี้ ไอ้พวกงูธรรมดาเนี่ย หัวกะโหลกธรรมดาเนี่ย ลายเขาจะออกแบบเหลืองๆนะ เฮ้ย อย่าแม่ อย่านะเว้ย เฮ้ย จิบหายแล้ว ไม่ ไม่ <laughs> ไม่ นายจะไม่ทำอย่างนั้น นี่ครับ ท้องเขาจะออกแบบไม่ขาวชัวร์นะ จะออกเหลืองๆหน่อย แล้วก็นี่ผมอยากให้ดูตรงนี้มากเลย ผมก็เพิ่งเคยเจอเหมือนกัน พวกไซส์ตัวใหญ่ๆเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นออกหนามๆนิดนึงนะ ผมเพิ่งสังเกตได้ มันจะออกหนามๆอ่ะ ไม่รู้ว่าทุกตัวเป็นหรือเปล่า เนี่ย มันจะออกเหมือน โอ้ มันเกล็ดปลาเลยตรงนี้ ว้าว เนี่ย ทุกคนจะเห็นหนามอยู่ไหม ไม่ โห นี่แกคิดจะโลภฉกคอของฉันอย่างนั้นเหรอ เนี่ย ดูดิ ผมจับเป็นงูบอลเลยนะ สำหรับคลิปนี้ผมว่าต้องขอแค่นี้นะ ใครมีคำถามคำแนะนำอะไรคอมเมนต์นะ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลย ผมก็ ถ้าว่างตอบก็จะไปตอบ โอ้ยใจเย็น อู้ ว้าว ทำไมอ่ะ ทำไมชอบเอาหัวมาอย่างเงี้ย คิดจะกัดฉันงั้นเหรอ สิ เชื่องมากเลยนะ นี่นิ่งนี่ จับกูมาทำเหี้ยอะไร